สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ beyblad เก่ามาจากพี่ชาย เขาให้แปลงเป็นตัวกาลักหรือนางแมวป่า สิ่งที่ต้องทำเป็นอย่างแรกนั้นคือการแยกชิ้นส่วนของ beyblad นะครับผม แล้วก็การแกะสติกเกอร์ทุกส่วนของชิ้นส่วนออก จากนั้นเราก็เข้าขั้นตอนในการขัดกันนะครับ เราจะขัดในส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะครับ มาพูดถึง beyblad ที่เราจะทำในวันนี้นะครับ ผมเป็นสมาชิกของทีมจีน ซึ่งประกอบด้วยลิงลม พญาหมียักษ์ แล้วก็สิงห์ดำนะครับ ซึ่งทีมนี้ก็เป็นทีมโปรดของพี่ชายผมนะครับผม แต่ว่าตัวนางแมวป่าเนี่ยเขาไม่มีผลิตออกวางขายกันทั่วไป เราเลยจึงต้องมาปั้นกันในวันนี้นะครับ และระหว่างที่เราพูดกันเราก็ได้ปั้นตัวเบสจนเสร็จแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็จะมาทำสีกันนะครับ ระหว่างนี้ผมก็มีการเปลี่ยนตูดนิดหน่อยนะครับ เพื่อปรับให้เหมาะสำหรับการเล่นของนางแมวป่า ระหว่างที่เราทำสีกันอยู่ ผมก็ได้เห็นว่าสีมันมีความหนาจนเกินไปนะครับ ผมเลยมีการขัดแต่งทำสีอีกรอบหนึ่ง เมื่อได้ผิวของงานที่เราต้องการแล้ว เราก็นำมาแปะสติกเกอร์กัน และเมื่อเสร็จออกมาแล้ว เราก็จะได้เอามาเข้าทีมโปรดของพี่ชายผมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ถ้ามีผิดถูกประการใดขออภัยไปณที่นี้ ฝากติดตามผลงานใหม่ๆจาก MAHINGSA Stdio ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ